การที่กินยาเคมีเป็นเวลาต่อเนื่องนานๆ ตรงเนี้ยทำให้การลดครีเอตินีนเนี่ยค่อนข้างที่จะยากจริงๆ และใช้เวลา แต่เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ อะไรก็ตามที่เกินในร่างกายมานาน ครีเอตินีนจะลดค่อนข้างยาก ยกตัวอย่างเคสของพ่อลินนะคะ ที่เอ๊ะเราก็แปลกใจว่าทำไมเราถึงเอาครีเอตินีนไม่ลงสักทีนะคะทำให้การคำนวณค่าไตเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ในระยะสาม สาม เอ สาม บี อยู่แบบนี้นะคะ สิ่งที่พบก็คือพ่อรินเนี่ยอายุ หกสิบเจ็ด นะคะ ตอนนั้นก็อายุประมาณ หกสิบห้า เนาะ มีการเป็นต่อมลูกหมากโตแล้วทานยาต่อมลูกหมากเป็นประจำ ทานยาต่อมลูกหมากเป็นประจำ ทำให้เป็นระยะเวลายาวนานนะคะ เกิน ห้า ปี ลินก็ดูข้อมูลจากลูกค้าหลายๆท่านนะคะ จากพี่ๆหลายๆท่านที่มาปรึกษาเนี่ย คุณปู่คุณย่าหลายๆท่าน พบว่านะคะ การที่กินยาเคมีเป็นเวลาต่อเนื่องนานๆ เช่นเรามีกลุ่มโรคไทรอยด์นะคะ ความดันไขมันเบาหวาน ยาเกาต์รวมไปถึงยาต่อมลูกหมากโตนะคะ ในบางท่าน ตรงเนี้ยทำให้นะคะ ทำให้การลดครีเอตินีนเนี่ยค่อนข้างที่จะยากจริงๆ ค่อนข้างที่จะยากจริงๆ และใช้เวลา แต่เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ แต่ใช้เวลานะคะ ใช้เวลาโดยที่เข้าหลักการคุมอาหารเนี่ยแหละ ปริมาณอาหารเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ที่ส่งผลต่อครีเอตินีนเช่นเดียวกัน เหมือนกับครีเอตินีนเนี่ยเขาเป็นอะไรที่มันเกินมานานๆ สะสมมานานๆเนี่ยก็จะออกมาอยู่ที่ค่าเนี้ย จริงๆถ้าเราไปอ่านคำจำกัดความนะคะ ครีเอตินีนก็คือค่าครีเอตินีนมันจะเป็นค่าการสลายตัวของกล้ามเนื้อนะคะ ซึ่งจริงๆพอพอให้คำจำกัดความเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแปรผันหลายปัจจัย หรือแม้กระทั่งว่าเวลาที่เราไปวิ่งนะ อย่างนักวิ่งอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าผู้ที่ออกกำลังกายที่เป็นอาชีพนะคะ เขาไปวิ่งมาสมมุติเราวิ่งมาราธอนมาอย่างเงี้ยค่ะ สี่สิบสอง กิโล แล้วเราไปวัดค่าครีเอตินีนสูงนะคะ เหมือนรุ่นพี่ลินเนี่ยที่ไปวิ่งมาราธอนนะคะ เสร็จแล้วก็อีกวันหนึ่งไปเช็คค่าครีเอตินีนไปค่าไตเหมือนไปตรวจเลือดพอดี สรุปค่าครีเอตินีนสูงปี๊ดเลยนะคะ <laughs> ก็คุณหมอก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไมอายุเท่านี้ทำไมแบบมีค่าครีเอตินีนสูง เพราะว่าจริงๆมันเป็นอัตราปกติ ถ้าเราไปวิ่งมาออกกำลังกายหักโหม แล้วร่างกายเราปกติ เดี๋ยวสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะกลับมาเป็นปกติได้ เพราะเขาเอาออกได้ แต่ถ้าเกิดเราเสื่อมอยู่แล้ว แล้วเรายังไปใช้ชีวิตแบบที่หักโหมอะค่ะ การปรับสมดุลตรงนี้มันก็ใช้เวลา หรือบางทีอาจจะไม่กลับมาเลย